ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้เนาะจ้าเพิ่นก็คือได้เมนมาว่าไม่ใช่แล้วครับหมื่นวอนเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบาทไทยเองไปแลกทางไดน้อมาได้น้อยแต่เนาะบัดนี้เพิ่นน่าสิเข้าใจผิดเนาะเพราะว่าเพิ่นน่าสิคิดว่าเป็นพันวอนแหมถ้าเกิดว่าหมื่นวอนมันก็สิแลกได้อยู่หลักร้อยเนาะถ้าเกิดว่าพันวอนมาก็คือสิแลกได้อยู่หลักสิบนี่ล่ะพันวอนเดี๋ยวนี้ก็สิอยู่ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามบาทเนาะก็คือบ่ฮอดแม่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าย้อนว่าซุมื้อนี้เรทเงินก็ขึ้นลวงเนาะเรทเงินก็คือบ่ดีย้อนเงินบาทก็คือแข็งค่าเนาะแลกได้ซุมื้อนี้ก็สิประมาณแบบยี่สิบสอง ยี่สิบสามบาทแต่ว่าเรทเงินของแต่ละมื้อนะมันก็สิบ่คือกันเนาะเพราะมันก็คือแบบขึ้นๆลงๆอยู่แหมมันก็คือบ่ได้อยู่นิ่งว่าแล้วมื้อนี้ก็สิพากันมาแต่งตัวไปเที่ยวกันเนาะทุกคนในมื้อที่อากาศลบสิบห้าองศาเฮาก็บ่ได้พากันอยู่ห้องเด้ก็สิพากันไปหาเลาะคือเก่านั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้ตื่นสายเนาะเป็นวันหยุดนำละก็เลยสิพากันไปหาเลาะอยู่แถวไกลเนาะมื้อนี้ก็สิบ่พากันไปไกลแหมย้อนว่าเฮาก็คือมาบ่ายสามแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิพากันมาเล่นไอซ์สเก็ตแหมทุกคนก็คือบ่เคยเล่นจักเทื่อเด้อันนี้ก็คือสิเป็นเทื่อแรกของเฮาเลยเนาะว่าแล้วก็คืออยากไปเล่นสกีแฮงแต่ว่าอยู่แถวนี้มันบ่มีแหมอยู่ไกลๆโซมันบ่มีเนาะถ้าเกิดว่าอยากเล่นสกีก็คือต้องไปไกลแบบนี้แหมแล้ววันหยุดเฮาก็คือมีน้อยเนาะเดือนนึงคือได้หยุดแค่สองมื้อหยุดสองมื้อก็บ่ได้หยุดติดกันนะแหมถ้าเกิดว่าไปก็คือแบบยานบ่มีแฮงเฮ็ดงานเนาะถ้าเกิดว่าไปมาแล้วมันก็สิเมื่อยสิเพลียแบบนี้แหมถ้าเกิดว่าอยากไปอหลีก็ต้องออกจากงานไปเท่านั้นแหละเนาะส่วนพิกัดหม่องที่เฮามามื้อนี้ก็อยู่ที่สถานีซิตี้ฮอลล์ทางออกห้าแม่นแต่ย่างขึ้นมาก็คือสิพอเลยเนาะว่าแล้วพอตอนมาฮอดก็คือหนาวหนาวแฮงแม่ทุกคนอากาศลบสิบห้าองศาสิบ่ให้หนาวได้จังใดเนาะมาฮอดเฮาก็สิพากันไปหาซื้อบัตรซะก่อนเนาะค่าเข้าก็คือถูกถูกแม่ทุกคนก็แค่พันวอนเนาะพันวอนก็คือยี่สิบกว่าบาทนั่นล่ะเฮาก็สิพากันไปหาซื้อบัตรซะก่อนเนาะพอแต่มาเห็นวางซื้อบัตรแล้วเฮาก็คือมาเลือกเวลาเนาะเวลาเฮาก็สิเลือกเป็นสี่โมงฮอดห้าโมงย้อนว่าเฮาก็คือพากันมาบ่ายสามเนาะพอจะซื้อบัตรอีหยังเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิพากันไปหาเลาะซะก่อนย้อนว่ามันก็คือยังบ่ฮอดเวลาเนาะเขาก็สิปล่อยเข้าไปแบบเทื่อละชั่วโมงชั่วโมงแบบนี้แหมชั่วโมงละพันวอนเนาะอันนี้ก็คือจบรอบนี้แล้วบัดนี้เขาก็คือสิมาทำความสะอาดในหันก็แม่บ่รู้เขาฮ้องว่าอีหยังดอกเขาก็คือมาทำความสะอาดก่อนก่อนที่สิเปิดให้เฮาเข้าเล่นอีกรอบใหม่เนาะเฮาก็สิพากันย่างเลาะไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินซะก่อนแหมและอยู่นี่ก็คือมีหม่องขายของนำเด้อทุกคนก็คือมีขายหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะเฮาก็สิพากันมาหาซดอีหยังอุ่นๆซะก่อนเนาะก่อนที่สิไปเล่นแนวเย็นๆย้อนว่าอากาศมันหนาวแฮงเนาะมันต้องมาหากินอีหยังอุ่นๆแบบนี้แหมอันนี้เขาก็สิขายเป็นเซตเนาะโอเด้งก็คือเซตละ สี่พัน วอนก็สิได้สามไม้ส่วนไส้กรอกนะก็ สี่พันห้าร้อยวอนเนาะไม้หนึ่งแหมเฮาก็คือจัดมาคนละเซตเนาะก็คือกินคนละเซตตัวแรกก็กะว่าสิกินเบิดแต่เฮาก็กินบ่ได้เบิดเอาวะก็ได้ให้พ่อบ้านกินคือเก่านั่นล่ะเฮาก็สิมาหาซดน้ำร้อนๆก็คือวอร์มร่างกายซะก่อนแหม ก่อนที่สิไปสู้กับความหนาวเนาะเพราะอากาศก็คือหนาวหนาวหนาวแฮงกันยังพากันออกมาจากห้องอยู่บ่เลยก็ได้นอนห่มผ้าอยู่ห้องมันก็คือสิดีกว่าแหล้วเนาะแม้แต่พากันกินอิ่มแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาเอาเกิบเนาะเกิบนี่เฮาก็สิบอกกับเจ้าหน้าที่เขานั่นล่ะว่าเฮาใส่ไซส์ใดเขาก็คือสิเอามาให้เนาะส่วนหมวกนะเฮาก็คือหาเลือกเอาได้เองเลยพอได้เครื่องของอีหยังครบเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาสัมภาระของเฮาไปเก็บเนาะหม้องเก็บสัมภาระนี่คือพันวอนเนาะทุกคนแต่ว่าเฮาก็ต้องไปแลกเงินเหรียญเนาะก็คือต้องไปแลกเงินเหรียญแล้วก็มาหยอดใส่แหมพอได้หยอดใส่เรียบร้อยก็ไปลุยกันค่ะทุกคนเฮาก็คือได้หลายรอบอยู่เด้ทุกคนก็คือพากันแบบน่าสิประมาณ สองสาม รอบนี่ล่ะก็คือชั่วโมงนึงพอดีเนาะย้อนว่าเฮาคือไปช้าๆแม่ก็บ่ได้ไปไวถ้าเกิดว่าคนเขาเล่นเก่งเล่นเป็นเนาะเขาเจ้าก็คือไปแบบไวคักเลยแหมส่วนเฮาก็คือพอปานแบบหัดย่างนี่ล่ะก็คือแบบเก่งกลางเก่งกลางไปเนาะเห็นแล้วก็ตลกโตเจ้าของเนาะแต่มันก็คือแบบเป็นสิ่งที่เฮาแบบคิดอยากไปเล่นแหมก็คืออยากไปเล่นตั้งแต่ปีกายนี่แหละได้แต่ก็บ่ได้พากันไปเนาะเพราะแต่ปีนี้ก็เออบ่ได้มีอิหยังเฮ็ดก็เลยพากันไปเนาะก็คือแบบเป็นมื้อหยุดพอดีนำนั่นล่ะย้อนว่าแบบอากาศมันหนาวก็บ่อยากไปทางใดดอกแต่คือถ้าเกิดว่ามันหนาวบ่อยากไปไสเฮาก็คือสิบ่ได้ไปไสจักเทื่อแหมก็เลยพากันไปเนาะว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็สิพากันไปหาเล่นสกีเล่นสโนว์บอร์ดอีหยังแบบนี้แหมแต่ว่าพ่อบ้านบอกว่าเราก็คือบ่อยากไปเลยเนาะถ้าเกิดว่าไปอีหยังหนาวๆแบบนี้เราก็คือบ่อยากไปเนาะและที่เห็นว่าเราไปนี่ก็คือเฮาคุมเราไปนำเนาะถ้าเกิดว่าบ่คุมเราไปก็คือสิได้ไปผู้เดียวแหมย้อนว่าเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปหยังทางใดก็คือไปกันแค่สองคนนึงเนาะพอได้ครบหนึ่งชั่วโมงเนาะเฮาก็พากันออกมาก็คือสิมาถอดอุปกรณ์อุปกรณ์ไปให้เขาแหมก็คือหนาวหนาวแหมตีนก็จนแข็งเนาะก็คือได้เอาทรายอุดมาประคบไว้แบบนี้แหมก็คือแบบทั้งเย็นทั้งเจ็บแหมเบิ่งทีละมือก็คือจนแดงเบิดเนาะจักหนาวบ่หนาวแหมแต่ตอนเล่นอยู่มันก็คือคักอยู่เด้พอแต่ออกมาเท่านั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเย็นแฮงเนาะพอแต่ออกมาแล้วบัดนี้ก็สิมาหาอีหยังอุ่นๆกินซะก่อนเนาะพอแต่มาฮอดห้องก็คือหายากินอย่างไวยันลุกไปเฮ็ดงานบ่ได้นะแหม